มา unbox ที่เราซื้อของมาจากตลาดกัน เริ่มเลย อย่างแรกก็จะเอาพุดดิ้งก่อนเลย ตอนนี้เราแอบแกะแล้วนะพุดดิ้งอ่ะเพราะเราอยากได้มาก ยี่สิบบาทเองเด้อ อืม แป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูก่อน มา เปิดออก เปิดนี้ออกแล้วเนาะ ก็ต่อไปก็จะเป็น แป๊บนึงนะ คือตอนนี้เราอยู่บนรถใช่ไหม คือ อันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน นี่ นี่นะ นี่ กิน กินเข้าไป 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 โอเค อ่ะก็แค่นี้นะ มา ต่อไปมา unbox ของต่อ อุ้ย อันนี้เก็บ เก็บ เก็บ นี่เก็บ อันนี้เก็บ เก็บลงไป เก็บ เก็บลงไปให้หมดเลย โอเค ต่อไปก็จะเป็น อะไรต่อ Pop It ก็จะเป็น Pop It นะ Pop It นี่ Pop It นี่นะ Pop It แล้วดูมันมีไฟ
เป็นเกี๊ยวไหมลูก
อืม ไม่กิน
ซื้อมาจากไหน หืม
รีวิวต่อสิ รออะไรล่ะ มีไฟด้วยอ่ะ ดูดูดูมีไฟ มีไฟ โอเคนะ ก็ปิดแล้ว ปิดไฟ ปิดไฟ โอเค ปิดแล้วนะ อุ้ย ต่อไปลืม ลืมปิดกล้อง ปิดกล้อง ต่อไปก็จะเก็บอันนี้ลงไป คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด นี่ คีย์บอร์ด unbox ของคีย์บอร์ด คีย์บอร์ด อันนี้ไม่แพงนะ สามสิบกว่าบาท เอ้ยไม่ใช่สามสิบดิ แต่ว่าก็จำไม่ได้แล้วว่าอันเท่าไหร่ ก็ฟินดี แล้วเราจะเทของออกมาให้หมดเลย จะเทออกมาให้หมดเลยนะ ดูซิมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว มาดูกันต่อว่าจะมีอะไรอีก เมื่อกี้ก็คีย์บอร์ดไปแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นดินสอ ต่อไปก็จะ อันนี้ อันนี้น่ารัก เป็นกระดาษ เราจะมาเขียนกับอันนี้นะ คือพุดดิ้งอันเนี้ยน่ารักมากเลย ใครอยากได้ไปซื้อได้ อันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกครั้งนะว่า เดี๋ยวเราจะมาบอกนะ แล้วก็อันนี้ก็สวยนิดนึงนะ อันนี้สิบบาท อันนี้สิบบาท อันนี้ไม่รู้ อันนี้ยี่สิบบาท โอเคก็จบแล้วนะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย